ดูไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มันงามครับมันงาม ดูดิข้างบนครับ เหมือนโถงอะไรสักอย่างหนึ่ง พี่น้องครับวิวสวยๆบนทางด่วนเมืองกรุงครับ ดูไปพร้อมๆกันครับ มันสวยครับไม่มีคำบรรยาย ให้ดูอย่างเดียวนี่แหละครับ ขึ้นทางด่วนมาจากยมราชครับ กำลังจะลงไปบางนา ปลายทางก็คือที่ บางพลีเหมือนเดิมครับ ดูไปด้วยกันครับไม่มีคำบรรยายครับ รู้แต่ว่าสวย เลยอยากให้ดู ข้างล่างรถติดครับ ก็เลยขึ้นทางด่วน วันนี้ BTS ไปไหนหนอ BTS ตรงนี้ก็ต้องไป ธนบุรีสถานีธนบุรีหรือเปล่า สะพานตากสินนะครับ อ๋อใช่เลยครับถนนจันทร์ บางโคร่บางนา โล่งครับถนนโล่ง ผมพอที่จะใช้ความเร็วไม่เกิน80แล้วก็ถ่ายทำได้ก็เลยถ่ายทำ นานๆมาทีครับตื่นเต้นครับสวย เก็บประวัติศาสตร์ตัวเองนี่แหละครับ เก็บประวัติศาสตร์ของตัวเอง ข้างหน้าที่เห็นนั่นคือสะพานพระราม 9นะครับแล้วก็สะพานคู่ขนาน สะพานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์คู่ขนานที่สร้างใหม่นะครับ ก็ ขึ้นโครงขึ้นเสาแล้วก็มี ลวดขึง เห็นชัดเจนครับทั้งสองแห่งทั้งสะพานเก่าสะพานใหม่ แต่เรา ยังไม่ได้เลี้ยวไปทางนู้นนะครับ จะตรงไปเพื่อ เชื่อมกับ ทางด่วนขั้นที่ 1ครับ สายบางนา นะครับบริเวณนี้มีการก่อสร้างครับมีป้ายเตือน แต่เราไม่ได้เลี้ยวขึ้นไปนะครับ เราจะไปบางนาดินแดง พูดถึงการก่อสร้างทางด่วนเนี่ยนะครับ ก็ชื่นชมในความ ช่างคิดของ วิศวกรผู้ออกแบบนะครับ หรืออาจจะเป็นไอเดียที่ได้มาจากต่างประเทศก็ได้นะครับเพราะว่า เขาสร้างให้เป็นลูปที่วิ่งเข้าไปหากันได้นะครับเชื่อมโยงกันได้ ส่วนนี้ก็เป็นพระราม3นะครับ ถนนพระราม3หรือเรียกว่าพระรามที่3ไหม เนี่ยครับแต่รู้แต่ว่าตรงนี้คือเซ็นทรัลพระราม3นะครับ วันก่อน ไปดูสะพาน กาญจนาภิเษกครับ เห็นมี เครื่องหมายสัญลักษณ์ห้ามเข้าในเลนซ้ายสุดนะครับ วันนี้ขึ้นมาทางด่วนก็เห็นเช่นกันนะครับ มีการระบายสีใหม่ๆแล้วครับเนี่ยครับซ้ายมือครับ ใหม่ๆนะครับ ห้ามเข้าก็คือ ห้ามเข้าไปใช้ช่องทางนี้ครับเพราะว่า ในชั่วโมงเร่งด่วนรถติดเยอะๆนี่ก็จะมี ผู้คน เขาเรียกอะไรนะ เปิดช่องทางพิเศษส่วนตัวนะ พอมีหนึ่งก็จะมีสองขี่ตามกัน ใหม่ๆนี้ผมตกใจนะครับเอ้า สะพานไม่ใช่เขาออกแบบมาเพื่อรถ แค่มันติด รถจอดด้วยกัน3เลนเนี่ยครับที่เห็นเนี่ย3เลนแล้วก็จอดนิ่งๆเนี่ยยังเสียวแทนนะครับ เพราะว่าน้ำหนักที่กดลงพื้นพร้อมกันทุกคันหลายๆคันเนี่ยครับที่กำลังติดนะครับข้างหน้าเนี่ย ผมว่ามันก็หนักหนาพอ เอาเรื่องอยู่นะครับที่จะกดลงไปบนพื้นสะพานบนพื้นสะพานแล้วก็ลงตอหม้อลงดินนะครับ ก็ปรากฏว่าเขายังเปิดเส้นทางเป็นเลนที่4และเลนที่4นั้นก็ไม่ได้ว่าไหลลื่นนะครับเขาก็ ยังติดอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็โอ้เสียวๆอย่าเป็นอะไรเลยช่วงที่เราจอดติดไฟแดงอะไรเงี้ย <laughs> นี่คือความคิดความอ่านสมัยนั้นนะสมัยที่ เริ่มขึ้นทางด่วนขึ้นใช้ทางด่วนใหม่ๆ ป้ายเครื่องหมายจราจรบนป้ายนี้ก็ยังบอกว่า ไหลลื่นอยู่นะครับมีสีเขียวเป็นส่วนใหญ่ เห็นแวบๆแต่รถ นะครับเห็นอีกครั้งแล้ว ยังเป็นสีเขียวเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าในข้อเท็จจริงคือกระดึบกระดึบแล้วครับ เอานะครับ คงจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยว ค่อยดูใหม่ พี่น้องเห็นไกลๆนู่นไหมครับเหมือนจะมีการ ก่อสร้างอีก ก่อสร้างใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น ช่วงไหนต่อไปไหนอย่างไรแต่ว่าถนนที่เราขับขี่อยู่นี่ ออกซ้ายนี่จะไปดินแดงแล้วก็บางนานะครับถ้าตรงไปไป นู่นนะครับไปทาง อะไรนะพระรามเก้าแล้วก็ ไปแจ้งวัฒนะได้ครับป้ายตามป้ายที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้ อ๋อนี่ครับขวามือเลียบมาตรงนี้แหละครับไม่แน่ใจว่าส่วนไหนสร้างไปที่ไหน ก็เรียกว่าก่อสร้างกันไม่หยุดนะครับถนนเมืองไทย พี่น้องครับ ขวามือนะครับตรงแบรีเออร์กั้นขอบทางเขามีการ เหมือนกับอัดปูน เข้ามาใหม่ เสริมความแข็งแรงหรืออย่างไรไม่ทราบครับใครรู้บอกที นะครับท่านนี้ รถเคลื่อนตัวได้แล้วครับข้างหน้านี้คือ ตามป้ายครับเราจะไปท่าเรือกับบางนานะครับ ไปท่าเรือแล้วก็บางนาข้างล่างนี่เป็น บริเวณ ท่าขึ้นสินค้าของ รถไฟนะครับ บริเวณให้เป็นท่าเรือคลองเตยครับข้างล่าง ออกซ้ายมา ก็ยังกระดึบกระดึบตามกันนะครับ อ๋อตรงนี้ห้ามเปลี่ยนช่องทางจราจรครับ พื้นที่กวดขัน นี่นะครับการออกแบบ ช่องทาง ให้รถวิ่งสอดประสานกันโดยไม่มี ช่องทางไหนขัดขวางช่องทางไหนนะครับ เป็นศิลปะของผู้ ออกแบบคิดนะครับ ผมชื่นชมมากสมัยเป็นเด็กน้อยเห็นเขา คิด ออกแบบ เส้นทางเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ป้ายกันนะครับ ข้างหน้านี้โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ครับ ก็จะไปเชื่อมเส้นที่มาจากดินแดงนะครับเส้นที่มาจากดินแดงมาจากแจ้งวัฒนะ ก็เลยจะ อัดตัวเนี่ยครับข้างหน้าที่มองเห็น อัดตัว แน่นนะครับ เป็นช่วงที่มีการแลกเลนกันนี่นะครับ ช่องทางมาบรรจบกันแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นแยกที่จะลงท่าเรือส่วนหนึ่งแล้วก็ตรงไปบางนาส่วนหนึ่ง รถก็เลยต้องป้ายเลน บางคันที่ประสงค์จะออกซ้ายลงท่าเรือก็ต้อง รีบลงนะครับ ซ้ายมือพี่น้อง สนามฟุตบอลแพทสเตเดียมสนามฟุตบอลของการท่าเรือครับ ไม่เคยมาเยือนครับไม่เคยมาเที่ยวดูมาชม ฟุตบอลในสนามนี้แต่รู้ว่าตรงนี้คือสนามฟุตบอล การท่าเรือนะครับ ทีม ระดับต้นๆของเมืองไทยที่ ทำท่าว่าจะได้ถ้วยไปครองสักครั้ง ก็ยังไม่ยอมรับไปครับ น่าจะทำที่เก็บยังไม่เรียบร้อย <laughs> แซวกันประสาฟุตบอลนะครับ เรื่องของฟุตบอลนี่ จริงๆให้ข้อคิดสำหรับ คนไทยอย่างหนึ่งก็คือ บางที แฟนแมนยูกับแฟนลิเวอร์พูลนี่ครับในทีมงานเดียวกันนี่เล่นกันแรงๆจน ด้วยคำพูดเนี่ยครับ ออน คือเหยียดหยามกันนะครับเวลาที่มีผลฟุตบอล มีแพ้มีชนะกันเช้าขึ้นมาก็จะพูดคุยกัน แต่เราเอาเป็นเรื่องสนุกสนานได้ครับฟุตบอล ตรงกันข้าม เรื่องการเมืองเนี่ยครับเรื่องใกล้ตัวเรื่องในบ้านตัวเองเนี่ยครับ ถ้าใครเชียร์ฝั่งหนึ่งใครเชียร์อีกฝั่งหนึ่งคุยกันขึ้นมาไม่ได้เลย เป็นอะไรก็ไม่รู้ ฝากพี่น้องที่ ยังไม่ฉุกคิดนะครับช่วยกันคิดหน่อยเนาะจริงเนาะ มันก็เป็นแค่ความเห็นเป็นแค่ความรู้สึกที่เรา ชื่นชอบเชียร์ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แต่ไม่เห็นจะต้องมาออกอาการ หงุดหงิดใส่กันบางทีก็เป็นเรื่องเป็นราวมีข่าวฆ่าฟันกันก็เยอะนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจพี่น้องคนไทยเหมือนกัน เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะผีเป็นอะไรนะเน่าเหรอคาหลุมเหรออะไรเงี้ยกลายเป็นเรื่องสนุกสนานได้ วันก่อนลุงทำอะไรนะ สะดุดจะล้มเหรออะไรเงี้ยกลายเป็นโมโหกัน โอ้ย ปลงซะเถอะพี่น้องครับ คนไทยด้วยกัน เกลียด โกรธไม่พอใจอะไรก็ยังต้องอยู่ด้วยกันโดยเฉพาะบางทีครอบครัวเดียวกันพี่น้อง ก็ยังต้องอยู่ต้องนอนด้วยกัน พี่น้องทะเลาะกัน ญาติ ปกติก็ไม่ค่อยจะได้คุยกันอยู่แล้วมีเรื่องคุยกันก็เฉพาะเรื่องพวกนี้ก็ยังไปทะเลาะกันเอานะครับจริงๆไม่ควรจะพูดเรื่องการเมืองไม่ใช่การเมืองครับเป็นความเห็น ก็วัยนี้แล้วก็ประมาณนี้แหละครับเราเห็นอะไร อยากจะพูดอะไรก็ ถ่ายทอด แสดงความคิดเห็นมอบให้กับสังคมครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะ มีโอกาสได้ถ่ายทอดได้มอบ ความเห็นอะไรหรือไม่ตราบใดที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ ผมมองว่าเป็นข้อคิดดีๆที่อยากจะให้สังคมฉุกคิดแล้วก็ เอามาพิจารณานะครับอ้าว เขาห้ามป้ายเลนไม่ใช่เลยเนี่ยเราอุตส่าห์ต่อตูดเขาตลอดมา เนี่ยไปว่าเขาอีกแล้ว ครับพี่น้องครับรถเคลื่อนตัวได้แล้วก็ ข้างหน้านี่ ก็ คงไม่มีอะไรน่าสนใจครับถือว่าออกนอกเมืองแล้วตึกสูงๆใหญ่ๆก็ ไม่เยอะแล้วครับ ไม่มีอะไรให้ดู รถก็เยอะเดี๋ยวเขาจะด่าเอา <laughs> ถ่ายไปจมไป ถ่ายไปคุยไป จะคุยอะไรล่ะ แถวนี้มีซอยซอยหนึ่งอ้าวนี่ไงอาจนรงค์กล้วยน้ำไทยเนี่ย ผมฟังชื่อแล้วผมไม่อยากจะให้มันเป็นชื่อของซอยชื่อของถนนชื่อของย่านเลย กล้วยน้ำไทยนี่ ผมว่าชื่อมันเพราะดีน่ากิน ดันไปพ้องกับท่อประปายี่ห้อหนึ่ง แต่ก็โอเคครับ แยกแยะได้อยู่แล้ว ฝรั่งมังค่าอาจจะงงหน่อย มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ดั้งเดิมอยู่นี่ครับ ตอนนี้ไปอยู่ไหนก็ อ๋อเป็นวิทยาเขตเหรอครับข้างนอกสายรังสิตนั่นนะครับ พอได้นะครับพี่น้องครับพอได้ครับยังดูไปเรื่อยๆก่อน จริงๆผมนี่เป็นคนชอบถ่ายคลิปชอบบันทึกเรื่องราวนะครับตั้งแต่นานแล้ว สุวรรณภูมิเริ่มสร้างเสร็จใหม่ๆเขายังอนุญาตให้ ไปนั่งชมปูเสื่อกินข้าวเย็นดูเครื่องบินขึ้นนะครับตอนนั้น ถ่ายคลิปไว้เยอะครับแต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนแล้วก็ โทรศัพท์ สมัยนั้นมันก็ไม่ได้ความคมชัดไม่ได้ มีพื้นที่เก็บเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ น่าจะลบหรือไม่ก็ติดไปกับโทรศัพท์ที่เครื่องที่เปลี่ยนนั่นแหละครับก็เลยไม่มีภาพไว้ มันเป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับ ทุกวันนี้จอดถ่ายก็คงจะไม่เหมาะเขาไม่ค่อยจะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสไปดูนะครับขับรถผ่านก็ผ่านอย่างเงี้ยถ้าถ่ายดูก็ดูได้แค่นี้ ว่าจะหาคลิปเก่าๆที่ว่าเคยถ่ายไว้นำมาให้พี่น้องได้ดู ผมเริ่มทำคลิปก็วิธีนี้แหละครับผมก็เอาคลิปเก่าๆที่ว่าเคยมีอยู่ในเครื่องเนี่ยเอามาหัดตัดต่อนะครับ หัดทำเพราะว่าเรา มีทรัพยากรอยู่แล้วด้วยความที่เรา ขยันถ่ายไปก็พูดไปอย่างนี้แหละครับ แต่ว่า ตอนนั้นคือสมมุติว่าตัวเองไปเที่ยวนะครับ ตัวเองได้มาแล้วก็มีกลุ่ม ญาติพี่น้องในกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยก็เลยสมมุติว่าเราเป็นตัวแทนเขาพาเขามาเที่ยวก็พากให้เขาฟังว่า ตอนนี้อยู่นี่อยู่นี่อะไรประมาณเนี้ย บางนาตรงไปบางนาตรงไป ดูไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มันงามครับมันงาม ดูดิข้างบนครับ เหมือนโถงอะไรสักอย่าง ให้ดูบ้านดูเมืองนะครับไม่ได้คลิปแบบว่าพาขึ้นทางด่วนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ครับ ให้ดูบ้านดูเมือง เช้าๆผ่านเนี่ยถ่ายไม่ได้ครับเย็นๆเกินไปก็ ถ่ายไม่ได้ครับ PM เข้ามาแล้วมันก็ทำให้แสงไม่พอดูสลัวสลัวไม่งามตานะครับ แดดบ่ายสามบ่ายสี่นี่โอเคเลยผมว่า มองเห็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นครับเนี่ยตอนอยู่ในร่มก็ยังแสงสวยเลยครับ ผมจะตรงไปชลบุรีนะครับเพื่อข้ามแยกบางนา ออกไปนนครับบางนาตราด จะสังเกตว่ารถส่วนใหญ่จะแซงผมนะครับผม ขับด้วยความเร็ว อยู่ในระดับที่รักษาความปลอดภัยได้นะครับทุกท่านที่ อาจจะกังวลว่าเอ๊ะจะเป็นอันตรายต่อพี่น้องหรือเปล่า คือจังหวะว่างครับถ่ายได้ถึงถ่าย ถามว่าถูกไหมไม่ถูกครับตำรวจจับผมก็เสียเงินแล้วครับ <laughs> ชลบุรี 17C เนี่ยน่าจะเป็นรหัสของ ทางด่วนนะครับว่าทางออกที่นู่นที่นี่ เมื่อก่อนผมไม่เห็นนะครับหรือผมไม่สังเกตก็ไม่รู้ แต่ผมเพิ่งจะ เห็นนี่ก็เลย บันทึกไว้ในคลิปนี้นะครับ ข้างบนนี่จะ เป็นทางด่วนที่เชื่อมตรงออกไปยังบุรพาวิถีนะครับก็คือ ทางหลวงพิเศษ สายตะวันออกนะครับ ก็ไม่ต้องลงมาข้างล่างก็คือเชื่อมต่อไปได้เลยแล้วก็จะมีด่าน เก็บเงินอยู่ข้างหน้านะครับ นี่นะครับข้ามแยกบางนาแล้ว มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ ให้เราลอดผ่านมาเมื่อสักครู่ ก็มีโครงการที่จะสร้างรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งนะครับจากแยกบางนาไปเข้าสู่สุวรรณภูมิอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งของสุวรรณภูมินี้มี Airport Rail Link อยู่แล้วนะครับ อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย เป็นสายสั้นๆนะครับประมาณ 13-14 กิโลเมตร แต่ก็ ผมว่ามีประโยชน์นะครับเพราะว่า เป็นทางเลือกในการเพิ่มทางเลือกในการเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ ถึง2ทางด้วยกัน โดยรถขนส่งมวลชนที่สามารถบรรทุก คนได้เยอะๆเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะมีการเริ่มประมูลเริ่มก่อสร้างกันเมื่อไหร่แต่ว่าแว่วๆได้ยินว่ากรุงเทพมหานครริเริ่มโครงการนี้ ไว้นะครับก็คงจะได้เห็นเร็วๆนี้ครับ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยครับ ตั้งใจว่าจะไปถึง ศรีเอี่ยมหรือเปล่าเนาะ ดูกันครับ จังหวะดีก็จะเลี้ยวศรีเอี่ยมจังหวะไม่ดีก็ไปเลี้ยวนู่นแล้วครับกิ่งแก้ว ตอนนี้มีรหัส เสาตอหม้อที่ ไม่อาจจะตีความได้ครับ แต่เป็น N027 028 M ครับ M มอเตอร์เวย์นี่แหละครับ แวะดูความคืบหน้ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยดีกว่า งั้นผมออกเทพารักษ์นี่นะครับพี่น้องบางกะปิเทพารักษ์ก็คือสีเอี่ยมนี่แหละครับ อยากจะเห็นความคืบหน้าของการก่อสร้างครับ เอานะครับพี่น้องขอยุติบน ทางด่วนต่อเนื่องด้วยบางนาตราดไว้แค่นี้ก่อนครับ